สวัสดีครับ พบกับ Tiger Min ที วี อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะมาพูดถึง Lalamove จะปรับราคานะครับ ค่าขนส่งเฉพาะมอเตอร์ไซค์นะครับ ยังไม่รวมประเภทอื่น เริ่มต้นจากปกติเริ่มต้นเนี่ยที่ที่ปรับมารอบที่แล้วเนี่ย ที่เริ่มต้น สามสิบหก บาท กิโล หนึ่งกิโลถึง เก้า กิโลคือ สิบ กิโลแรกเนี่ย เจ็ดจุดสอง บาท อันใหม่เปลี่ยนเป็น สามสิบสาม บาท เริ่มต้น แล้ว ยี่สิบ กิโลแรกอยู่ที่ เจ็ดจุดสอง บาท เมื่อกี้ลองคำนวณระยะที่ ยี่สิบ กิโลนะครับ ก็จะอยู่ที่ราคาใหม่ที่อยู่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท ราคาเก่าอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่าบาท ห่าง ถ้า ยี่สิบ กิโลเนี่ย จะลดลงอยู่ ลดลงอยู่ที่ สิบ บาท นะครับ ในเหตุผลเนี่ยผมมองว่าเขาน่าจะปรับเพราะว่าหนึ่งใน เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเขาเพิ่งปล่อยตัวของ อ่า แรงที่เป็นของ Smart Star แล้วก็ Super Star ออกมาใหม่ แรงใหม่ที่ไม่มีงาน LINE MAN เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ก็ปรับตัวงานลดลงมากๆนะครับ เพราะว่างาน Lalamove เรารู้อยู่แล้วว่างานในส่วน Lalamove เนี่ย มันจะถูกไปอยู่ในส่วนของงานที่เป็นงาน วี พี แล้วก็งานที่เป็นงานงาน ซี โอ ดี แล้วก็งานที่เป็นงานที่มีงานหัวใจอยู่แล้ว อันนั้นก็จะถูกแบ่งไปแล้ว ส่วนมากก็จะน้อยมากที่จะหลุดออกมาให้กับคนใหม่ๆเห็นนะครับ ในส่วนตรงนี้ งานใหม่ เอ้ย ราคาใหม่เนี่ย ก็ ก็ต้องปรับแล้วปรับในส่วนของ Lalamove อย่างเดียว LINE MAN ไม่ได้เกี่ยวข้องนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็ ผมว่าเดือนเมษาเนี่ย น่าจะเป็นการแยกตัวออกอย่างสิ้นเชิง เพราะว่าเขาปรับแรงใหม่ แล้วก็เห็นว่ามีคนเทสว่าเด็กใหม่ ที่เพิ่งสมัครสมัคร Lalamove เนี่ย ไม่เห็นงาน LINE MAN แล้ว เด็กเก่า ไอ ดี เก่ายังเห็นกันอยู่ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาก็เตรียมพร้อมที่จะเฟดตัวออกมา แล้วก็ Lalamove ตอนนี้ก็จะมีงาน True Food ซึ่งงาน True Food ก็ ก็ไม่ได้เยอะมากมาย เพราะว่ามันยังเพิ่งเริ่มต้น แต่ก็เห็นแล้วนะครับ ตอนนี้ผมลองออน Lalamove ก็เห็นงาน True Food เด้งมา ก็มีไกลบ้างใกล้บ้างแล้วแต่นะครับ ยังไม่เคยรับเหมือนกัน งาน True Food เป็นยังไง ก็คงไม่ได้ต่างอะไรกับงาน LINE MAN เท่าไหร่นะครับ ก็จะมาเล่าสู่ฟังว่า ก็ Lalamove ต้องปรับแหละ เพราะว่าแอปพลิเคชันที่เหมือน Lalamove เนี่ย การแข่งขันมันสูง ก็มี Skootar ถูกไหมมี Delivery Grab Express Gojek ซึ่งเป็นงาน Express คล้ายๆกัน ส่งของอ่ะ เปรียบเทียบเราเปรียบเทียบแค่ส่งของไม่ได้มีการวางบงวางบิลอะไรพวกนี้ ถ้าแบบเฉพาะด้าน Lalamove อาจได้เปรียบ Skootar ได้เปรียบ อ่า Delivery ได้เปรียบเพราะว่ามันมันคนมันเฉพาะทาง ก็แน่นอนเขาต้องปรับตัวเขาต้อง ต้องลดราคาอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติแต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันจะลดไปไม่ได้มากกว่านี้หรอกเพราะว่าถ้าลดไปมากกว่านี้คนขับก็จะ มีทั้งเฟดตัวไปทำงานประจำเฟดตัวไปอยู่แอปอื่น แต่ตอนนี้ทุกคนมันมีโซเชียลเข้ามามันสามารถสื่อสารกันได้ง่ายขึ้นทุกคนอาจจะวิ่งกันแอปสองแอปก็แล้วแต่ก็เป็นทางเลือกเพราะคุณเป็น partner เขาไม่ได้บังคับ นะครับยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีขับรถปลอดภัย นะครับยังไงคุณต้องเจอสถานการณ์แบบนี้อยู่แล้วเรื่อยๆการแข่งขันทางด้านราคา เราเป็น partner โปรดโปรดดูแลสุขภาพให้เราเอ้ยโปรดดูแลสุขภาพของเราให้ดีนะครับยังไงก็ขอให้คนขับรถปลอดภัยไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องเร่งมาก นะครับลูกค้าเข้าใจบางคนนะครับสวัสดีครับ